ครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปเก็บผักนะครับ เก็บผัก ผักกาดขมนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนๆ นู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เราจะเดินไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทางนะครับ มันเป็นทางที่เขาไถแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้เท้าเดินเอานะครับ ไปกันเลย <coughs> ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห มาได้ครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ทางนู้นนะครับ บนยอดเขานะครับ เดินมานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้คือผักกาดนะครับ ผักกาดนี่เราจะเด็ดยอดมันนะครับ เราจะกินยอดมันนะครับผม นะครับ ยอดสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเด็ดยอดอย่างนี้นะครับ อันนี้เด็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปลวกนะครับ ลวกเสร็จแล้วแล้วก็ทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามากินอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนะครับ อันนี้คือถ้าเราไม่เก็บเนี่ยมันจะแก่นะครับ มันจะแก่แล้วมันก็จะ แต่ถ้าเราเก็บตลอดเนี่ยมันจะโป่งใหม่นะครับ มันจะขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าไม่เก็บเนี่ยมันจะแก่นะครับ มันแก่แล้วก็จะออกดอกแล้ว ก็จะไม่เป็นกินแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเก็บก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เดินมาเหนื่อยเลยนะครับ โอ้โห ผมเดินจากตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผักสวยๆนะครับ เยอะมากเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเด็ดเฉพาะยอดนะครับ แต่ถ้าใครชอบกินใบก็เอาใบไปกินด้วยก็ได้นะครับ เยอะ โห เยอะมากเลย นี่นะครับ อันนี้นี่ยอดสวยๆเลยนะครับ เนี่ยเราจะเด็ดเอายอดอ่อนๆนะครับ ถ้ายอดแก่นี่เราไม่เด็ดละนะครับ เอาไปขาย ที่จริงเอาไปขายได้นะครับ อร่อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเด็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ยอดสวยๆเลยนะครับ เนี่ยยอดอย่างเนี้ยสวยมากเลยนะครับ อวบๆ อันนี้เราเด็ดเอาใบด้วยก็ได้นะครับ ใบก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่ที่อร่อยสุดก็คือยอดนะครับ ยอดมันอร่อยสุดนะครับ โอเค โห เยอะมากเลย ไม่รู้จะเด็ดอันไหนก่อนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ไร่พี่สาวนะครับ ไม่ใช่ไร่ผมนะครับ ไร่พี่สาวนะครับ เต็มเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผักสูงมากนะครับ สูงเท่าเอวผมเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผมยืนตรงๆแล้วนะครับ สูงเท่าเอวผมเลยนะครับ นี่ครับ สูงเท่าเอวผมเลยนะครับ ยอดอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ อ๋อ ยอดอ่อนๆนะครับ แก่ๆแล้วไม่เอานะครับ นี่ครับ ยอดอย่างเงี้ยสวยๆเลยนะครับ ยอดที่มันจะเป็นดอกแล้วนะครับ สวยๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เด็ดทิ้งไป อันนี้นะครับ กินแต่ยอดนะครับ อร่อยมากนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใครยังไม่เคยกินนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มแล้วก็ชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้จะเก็บอันไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม <coughs> นี่ครับเพื่อนๆ เยอะเลยนะครับ อันนี้ได้หนึ่งกระสอบเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เอาแต่ยอดนะครับ นะครับ ยอดสวยๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอายอดเนี้ยครับ ไปลวกนะ ไปลวกน้ำร้อนนะครับ ลวกเสร็จแล้วเราจะพักไว้หนึ่งคืนนะครับ พักไว้หนึ่งคืนแล้วก็จะเอามาต้มนะครับ อร่อยมากนะครับ นี่ครับ ยอดสวยๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่เด็ดเนี่ย เดี๋ยวมันจะแก่นะครับ แต่ถ้าเราเด็ดเนี่ยมันจะ พอเด็ดปุ๊บมันจะแทงยอดมาใหม่นะครับ เด็ดแล้วก็มันจะแทงยอดมาใหม่นะครับ ก็จะได้กินเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่เด็ดเนี่ยมันจะแก่เลยนะครับ นะครับ อันนี้ไร่ของพี่สาวนะครับผม อยู่ติดลำห้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินนะครับ เดินทางขึ้นไปนะครับ รถผมจอดอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่ารถเอาลงมาไม่ได้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็กลับกันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่ครับเพื่อนๆ ผักที่เราได้ทำการลวกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ลวกเสร็จแล้วแล้วก็เก็บไว้หนึ่งคืนนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ กลิ่นมันจะหอมมากนะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผักอันนี้นะครับ เราเอาไปต้มนะครับ หรือว่าเอาไปผัดก็ได้นะครับ มันจะอร่อยมากนะครับ นะครับ มันจะนิ่มๆ แล้วก็อร่อย รสชาติมันจะหวานๆนะครับ จากปกติที่มันจะขมๆนะครับ พอลวกเสร็จแล้วรสชาติมันจะหวานนะครับ ส่วนวิธีการในการลวกนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้นะครับ ถ้าลวกไม่เป็นนะครับ มันจะขมนะครับ มันจะแข็งนะครับ แต่ถ้าลวกเป็นนะครับ มันจะนิ่มนะครับ แล้วก็หวานนะครับ มันมีสูตรในการลวกอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้มันสุกแล้วนะครับ มันจะออกหวานๆนะครับ เวลาที่เราเอาไปต้มนะครับ หรือว่าไปผัดน้ำมันจะหวานนะครับ อร่อยมากนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย